สาเหตุที่ทำให้เกมกอล์ฟคุณไม่สม่ำเสมอ ไม่คงที่เดี๋ยวดีบ้างไม่ดีบ้าง ผมแบ่งให้เป็น2แบบด้วยกันนะครับ สาเหตุที่เกิดจาก วงสวิงและเกิดจากอุปกรณ์นะครับ วงสวิงเราทราบอยู่แล้วว่าการฝึกซ้อมเป็นปัจจัยสำคัญในการทำให้เกมกอล์ฟของคุณมีความสม่ำเสมอ มีความคงที่นะครับ สกอร์ไม่ขึ้นไม่ลง ตีได้คล้ายๆกันเหมือนกัน ระดับโปรตีวันแรกวันที่2เหมือนกันผ่านการตัดตัวตีวันที่3วันที่4เหมือนกัน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นการฝึกซ้อมจะเป็นปัจจัยหลักและปัจจัยสำคัญ ตามที่ผมเคยกล่าวไว้ว่านะครับ วงสวิงในเกมกอล์ฟมีอัตราส่วน 70% สำหรับอุปกรณ์มีแค่ 30% เองนะครับ 30% ต้องเป็น 30% ที่ใช่ถึงจะได้ไปสนับสนุนวงสวิงได้นะครับ ต่อให้มีอุปกรณ์ fitting มาเป๊ะเรียบร้อยแล้ว ไม้กอล์ฟ เหมาะกับตัวคุณแล้ว แต่ถ้าคุณไม่ได้ซ้อม มันไม่ได้ให้ประโยชน์แน่นอนครับนะครับ ไม่ว่าไม้ยี่ห้ออะไรก็ตาม ราคาแพงแสนแพงก็ตาม ถ้าคุณขาดการฝึกซ้อมที่ดีนะครับ ที่ถูกต้องนะครับ ตามหลัก ของกีฬากอล์ฟ คุณก็จะมีวงสวิงที่ดีนะครับ การฝึกซ้อมเป็นเรื่องแรก อันที่2ก็คืออุปกรณ์นะครับ มีอยู่2อย่างอุปกรณ์และการฝึกซ้อม อุปกรณ์ถ้าคุณมีอุปกรณ์ที่ไม่เหมาะสม ไม้กอล์ฟนั้นยาวไป หนักไป อ่อนไป สั้นไป ขนาดกริปเล็กไปหรือใหญ่ไป คุณนำ อุปกรณ์เหล่านี้ที่ผมเรียกว่าเป็นอุปกรณ์จับไฉ่ไปฝึกซ้อม ตอบได้เลยครับ คุณมีวงสวิงที่ไม่เสถียรแน่นอน ยกเว้นคุณมีทักษะพิเศษหรือมีพรสวรรค์ที่จะทำให้ วงสวิงคุณดีขึ้นนะครับ อันนี้ไม่สามารถเป็นไปได้ในทุกๆคนนะครับ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่ผมมีความรับผิดชอบตอนนี้ จะมีอัตราส่วนที่ไปส่งเสริมวงสวิง นะครับ อะไรบ้างนะครับ ขนาด ของหัวไม้องศามากองศาน้อย ขนาดกริปเล็กใหญ่ ก้านที่อ่อนหรือแข็ง ความยาวก้านเหมาะสมหรือเปล่านะครับ ความยาวก้านหลายๆคนไปติดกับความยาวก้านที่ยาว เพราะความยาวก้านที่ยาวจะทำให้คุณได้ระยะเพิ่มขึ้น และตีไกลขึ้น อย่าลืมนะครับ ความยาวก้านมากขึ้น ความแม่นยำจะลดลงทันทีนะครับ ไม่ใช่ว่าคุณ ออกรอบ 14 หลุมยกเว้นพา3นะครับ ไม่นับ คุณตีไกล 4 หลุม คุณคิดว่าคุณตีไกลแล้ว อีก 10 หลุม ไม่รู้ ไม่มีผลงานเลย ซ้ายบ้างขวาบ้าง ตกน้ำบ้าง เข้าลัฟบ้าง เข้าป่าบ้าง อะไรอย่างนี้เป็นต้น การมี consistency หรือความสม่ำเสมอ คือคุณต้องได้ 10 หลุม คุณเสีย 4 หลุม อันนี้ผมถือว่าใช้ได้นะครับ การ fitting ก็ต้องดูอุปกรณ์ กลุ่มของอุปกรณ์จะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันนะครับ ผมไม่นับพัตเตอร์ กลุ่มของหัวไม้หรือ wood ก็มี driver แฟร์เวย์3ตัวนะครับ แล้วก็กลุ่มของชุดเหล็กเวจนี่ถือว่าอยู่ด้วยกันนะครับ คุณต้องทำให้สเปคของเหล็กไปสัมพันธ์กับชุดของหัวไม้ คุณถึงมีจังหวะการสวิงที่เหมือนเหมือนกันคล้ายๆกัน ทำให้เกิดความคุ้นชิน ได้เหมือนเหมือนกันนะครับ คุณจะได้รู้ว่าคุณผิดเพราะอะไร ไม่ใช่ว่าวันนี้ตีไม่ดีโทษวงสวิงแล้ว เคยพูดไปในบางคลิปนะครับ Is it me or my equipment นะครับ มันเป็นเพราะไม้หรือเป็นเพราะวง ถ้าคุณยังตัดประเด็นของไม้ไม่ได้ คุณก็จะโทษไปโทษมา เอะอะว่าซ้อมไม่ดีซ้อมไม่ถึงนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าสับสนกับ ประเด็นพวกนี้นะครับ สำหรับกลุ่มพัตเตอร์วันนี้ผมยังจะไม่พูดถึงพัตเตอร์จะเป็นกรณีพิเศษเพราะไม่ได้สวิงนะครับ เพราะนั้นสเปคไล่เรียงกันในสวิง ขนาด grip ตั้งแต่ driver จนถึง wedge ตัวสุดท้ายคุณต้องมีขนาดเดียวกัน flex ต้องไล่เรียงกัน น้ำหนักก้านต้องไล่เรียงกันนะครับ ชุดเหล็กก็ต้องน้ำหนักก้านที่มันสัมพันธ์กัน มี swing weight ที่ไล่เรียงสัมพันธ์กัน คุณถึงนำไม้พวกนี้ไปฝึกซ้อมและทำให้เกิดความสม่ำเสมอความคงที่ได้ นะครับ วันนี้ผมขอฝากไว้เรื่อง ทำไมหรือสาเหตุที่ทำให้เกิดความไม่สม่ำเสมอ วงสวิงไม่เสถียรในเกมกอล์ฟเกิดจากอะไรบ้างนะครับ คลิปหน้าพบกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ Tomiya Club fitting ให้บริการ Club fitting และ ให้ความรู้เรื่อง Club fitting เปิดคอร์สสอนอบรมนะครับ ผมอยู่ถนนบางนาตราดกม.6 นะครับ ติดตามกันได้ ขอบคุณครับ